สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Trend is Your Friend Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ เก้า กันยายน เรามารีวิวตลาดหุ้นเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็สอนใช้ trendline เท่านั้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ตลาดหุ้นบวกมา สิบสี่ จุดนะฮะ ปริมาณการซื้อขายไม่ได้สูงมากนะ ก็อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน ล้านก็ ถือว่าไม่ได้สูงนะ เพราะว่าก็กลางๆอ่ะ ปกติเราเทรดก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านต่อวัน นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ สถานการณ์วันนี้ก็ถือว่าทวนกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ตลาดก็ทำทรง sideway นะฮะ sideway แล้วก็ทะลุขึ้นมาแล้วนะ ทะลุขึ้นมาแล้วนะ เริ่มแรกก็คือ sideway down นะ sideway down ปุ๊บ ก็ ขึ้นมาเปลี่ยนกรอบเป็น sideway นะ ตอนนี้ก็มีพยายามทะลุขึ้นมาแล้ว นะ แล้วแนวต้านก็คืออะไรก็คือ high เดิมนะ ประมาณแถวนี้แหละ หนึ่งหกหกสี่ ถ้ายังผ่านไปไม่ได้ก็อาจจะร่วงอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้เป็นจุดพิจารณาดูว่าจะ action ยังไงนะครับ โอเค ตัวที่ทำตลาดบวกวันนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ ดูที่ ranking นะ วันนี้ most active มีอะไร ก็จะมี DELTA นะครับ DELTA ปตท.สผ. มี เอส ซี บี กัฟ ปตท.ไทยออยล์ อ่ะ กลุ่มพลังงานเริ่มตีกลับขึ้นมาเนาะ แล้วก็มี K-Bank นะ บ้านปูชัดเจนเลยนะครับ โอเค ตัวลงก็จะเป็น ซี พี โอ กับ Makro นะครับวันนี้ โอเค เรามาดู Impact นะที่น่าสนใจนะ ตลาดวันนี้บวกด้วยอะไรนะ เพื่อนๆก็ลองดูเมนูพวกนี้ได้นะครับ ทุกโปรแกรมน่าจะมีอยู่แล้วแหละ ตัว Top Impact นะ ตลาดบวก สิบสี่ จุดใช่ไหมครับ ตรงนี้ วิธีอ่านนะฮะ ก็คือ DELTA เนี่ย แค่ DELTA ตัวเดียวทำตลาดบวกไป หกจุดสี่ จุด นะ เอาง่ายๆเกือบครึ่งนึงอ่ะเป็นของ DELTA ที่ ที่ทำตลาดขึ้นวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตลาดที่อาจจะ ขึ้นมาด้วยปริมาณซื้อขายอาจจะไม่ได้ สูงมาก แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เอาพวกสภาพคล่องต่ำๆแบกเลยนะ ดูสิฮะ เก้าล้านหุ้นนะ แต่ ก็โอเคแหละอ่ะ แปดล้านหุ้น เก้าล้านหุ้นนะ ก็โอเคอ่ะ ว่ากันไป ครับ ส่วนฟันโฟลเป็นยังไงนะ ฟันโฟลนะ ฝรั่งวันนี้ซื้อ เปลี่ยนมาเป็นซื้อละนะครับ จากเปิดมาถึงวันที่เก้าเนี่ย ขายทุกวันนะ ขายทุกวัน แต่ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นการซื้อครั้งแรกของเดือนเลยนะ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะอะไรเนาะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตลาดเองก็เบรกกรอบ ไซด์เวย์นะครับ แล้วก็มีการซื้อเข้ามาในตลาด วันแรกด้วยนะ ส่วน ที เฟก ล่ะ ที เฟก ก็ long นะ น่าจะเปิด long ใหม่ที่ สองหมื่น contract เยอะมากนะ ถือว่าโอ้โห ฝรั่งเอาอีกแล้วฮะ สรุปว่ากลายเป็นการพักตัวระยะสั้น <laughs> กลายเป็นการพักตัวระยะสั้นเลยนะครับ สำหรับเซตรอบนี้ แนวต้านถัดไปประมาณนี้แหละนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า จุด แล้วทิศทางจะเป็นยังไงนะ เพื่อนๆก็ลอง ดู indicator อื่นๆดูนะครับ ว่ามันยังพอมีกำลังขึ้นต่อหรือเปล่านะ ผมแนะนำว่าลอง ศึกษาพวก indicator ที่มัน popular ดูนะฮะ อย่างเช่นตัว Sto ก็ได้อะ Sto เป็นยังไงนะ Sto ก็ตัด ตัดเป็นสัญญาณ buy อยู่นะ อาร์ เอส ไอ อ่ะ อาร์ เอส ไอ ก็ อืม โอ้ อันนี้เป็น Bearish divergence นะ ครับ ถ้าใครไม่รู้จักนะ Bearish divergence หมายถึงว่าหุ้นทำ new high นะฮะ แต่ indicator เนี่ยไม่ไม่ได้ทำ new high ตาม อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณอ่อนกำลังของ การขึ้นนั่นแหละ นะครับ อันนี้ก็เอาไปลองใช้ประยุกต์ใช้ได้นะครับ เรามาดูเซตห้าสิบกันซิว่าเป็นยังไง อ่า เซ็ตห้าสิบเพื่อนๆสังเกตนะ คือตลาดหุ้นเนี่ยบวกแรงมาก แต่เซ็ตห้าสิบเนี่ยแทบจะยังไม่เปลี่ยนกรอบเลยนะ เออมันก็คือยังกรอบ sideway อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดไม่ได้ขึ้นทุกตัว อ่า เอาตัวสภาพคล่องต่ำๆ เริ่มแรกก็สงสัยนะครับ ที โอ เอ เนี่ย โอ้โห เขา เขาเรียกว่าเขาทาสีหน้าฝนกันหรือเปล่านะ ก็ไม่ใช่เนาะ ก็อาจจะเป็นที่ด้วยสภาพคล่องหุ้นตัวนี้มันต่ำมากนะ เพื่อนๆลองดูสภาพคล่องตัวสังเกตหุ้นสภาพคล่องต่ำๆนะฮะ และอยู่ใน SET Index ที่แบบอยู่ในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยเขาดึงทีเดียวเนี่ย ใช้เงินไม่เยอะนะ แต่ทำให้ตลาดหุ้นมันขึ้นได้นะ อันนี้ก็ลองไปดูอาจจะไปดูงบประกอบด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง ที โอ เอ นะ สภาพคล่องเนี่ยไม่เยอะนะ ไม่เยอะฝั่งละ สี่หมื่น ห้าหมื่น เอง คือใช้เงินไม่เยอะก็ดันบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ สำหรับ ที โอ เอ ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการบ้านต่อ ผมว่าวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ ตลาดหุ้นบวกก็ต้องดีใจกับคนที่เทรด DELTA ด้วยนะ ก็ถือว่าสนุกแหละ ตัว DELTA แรงขายไม่มี มีแต่แรงซื้อนะครับ มีแต่แรงซื้อนะ DELTA DELTA อ่ะ ลองดู DELTA ครับ โอ้โห แต่ตามสูตรบวกสามวัน อันนี้วันถัดมามีโอกาสลงเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรในตลาดอยู่แล้ว บวกสามวันวันที่สี่อ่ะทรงไม่ค่อยดีอ่ะ เวลาบวกแรงๆ อ่ะ เพื่อนๆสังเกตดูก็ได้ อ่ะ เป็นลักษณะนี้นะ แต่บางทีก็มีแถมให้เนาะ แต่ด้วย ด้วย ระดับจาก ห้าร้อย วิ่งมา หกร้อยหกสิบแปด ก็ เยอะแล้วนะ อาจจะเจอจังหวะพักก็ได้ในสัปดาห์หน้า ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก หุ้นเล่นรายตัวนะ เราก็ไปดูว่าตัวไหนมัน ที่ยังเป็นขาขึ้นผมว่าก็รอดหมดเลยนะครับ ตัวที่ยังเป็นขาขึ้นอย่างเช่นตัว เอ โอ ที นะ ท่องเที่ยวเอง เห็น เอ โอ ที ก็ ยืนยืนอ่ะ ตัวไหนยืนยืนอ่ะ ผมว่ามันก็ยัง เป็นขาขึ้นนะ อย่าไปสวนเทรน นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ หลายๆตัวนะ ตีมาตัว all time high ต่างๆ นี่ก็ถือว่า ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลง เพื่อนๆก็เอาเป็นจังหวะ ในการซื้อดูอ่ะ ซื้อไม่รู้จะซื้อตัวไหน ก็ลองไปทำการบ้านต่อนะครับ ว่าเอ้ยตัวไหนที่มันยัง เป็นขาขึ้นอยู่ นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะ ผมว่าไอ้ตัวยอดซื้อขายสุทธิที่แบบฝรั่งเขาสะสมกันมาเยอะๆ อืม ก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างกลุ่มน้ำมันเนี่ย โดนเล่นเรียบร้อยแล้ว กลุ่มน้ำมันตัวนี้โดนขายเรียบร้อย ตัวนี้ขายเรียบร้อย เคแบงค์ ขายแล้ว มิ้นขายแล้วนะ บี ซี พี ขายแล้ว คอมเจ็ดก็ขายไปแล้ว และหลายตัวโดนเทคกำไรไปเยอะแล้วนะครับ ก็จะมีตัวที่เหลือรอดก็จะเป็น บี เอช Gulf DELTA ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปดูว่า เอ้ย ตัวพวกนี้จะรอดหรือว่าจะร่วงนะ ท้ายที่สุดแล้ว จะเป็นยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ